สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยจ้าทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันเกม Identity V กันนะจ๊ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นคุณย่าแมรี่นะจ๊ะทุกคนอู้ วันนี้จ้าทุกคนก็เราจะมาตามล่าเด็กของเราทั้งสี่คนกันนะจ๊ะทุกคนมา ก็มาซ้อมเล่นแมรี่กันก่อนนะจ๊ะทุกคนที่เราจะ ก่อนที่จะซื้อ skin ทองในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะทุกคนแบบโอ๊ยตื่นเต้นมากรอมานานดูซิฉันเจอใคร เจอหลานป๊อกแป๊กเลยคนแรกปังไม่ไหวแล้วปังไม่ไหวแล้วเจอหลานป๊อกแป๊กเลยหลานป๊อกแป๊ก <laughs> หลานป๊อกแป๊ก เออตีได้แล้วหนึ่งค่ะกลับมากินชาบูกับย่าเดี๋ยวนี้เออเลิศยอมซะโดยดีกลับมากินชาบูกับย่าที่คฤหาสน์เนี่ยจ้ะหนู โอ้ my god เมื่อกี้กลับร่างเงาไม่ทันจ้ะทุกคนมันหมดก่อนนะไม่เป็นไร ย่าเดินได้ย่าหิวได้จ้ะย่าสวย มาเลยค่ะเก้าอี้ตรงนี้เลยจ้ะทุกคนบอกเลยว่าใครนั่งเท่ากับตุยนะจ๊ะเตรียมเลยค่ะนางปอกแป๊กบอกเลยว่า เอ๊ะแป๊บนึงนะเจอใครปั่นตรงนี้นางสาวน้อยอย่างนั้นเหรอโดดลงมาแล้วอีหอย กลับมาโอ้ยโอ้มันก็โดนวางใบภาษีอีเวนหยุดเดี๋ยวนี้เด็ก เด็กพวกนี้โอ้โหไม่ได้เลยเอาล่ะทำไมเขาไม่ช่วยกันวะโดนหนีทำไมก่อนงง ทุกคนคะทำไมเขาถึงไม่ช่วยกันคะ โอ้ยงงอันนี้งงจริงทำไมไม่ช่วยกันวะ พอมาแล้วก็ไปเฉยเลยงงมากมาโดนตีทีนึงก็หายงงนะ ระแวงหนึ่งอีนี่งงมากเข้าโรงพยาบาลกันเหรอ เอ้ย โอ้ยช่วงนี้บ้านฉันฝนตกถ้าได้ยินเสียงฝนนี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฉันไม่สามารถห้ามฟ้าห้ามฝนได้นะ หนานปอกแป๊กนี่บอกเลยว่าคนแรกนะจ๊ะกลับคฤหาสน์ไปกินชาบูกับย่าคนแรกแน่นอน
ชาบูย่ามันมีแต่ผักนะใครมันจะไปอยากกินด้วยเล่า
อ้าวทำไมว่าอย่างนั้นล่ะหลานปอกแป๊กอื้อหือก็ช่วงนี้หมูมันแพงนี่เนาะนี่อีนางนี่เดินมาละกูบังค่ะไม่ให้ดึงเนาะ จะช่วยกันเหรออ้าวแจกเทอร์เรอร์หนึ่งงงมากเอาโดนเฉย ปกติดักหน้าเก้าอี้ไม่เก่ง ไม่ค่อยโดนครั้งนี้โดนนะปาฏิหาริย์ดูเยอะเวอร์ มาค่ะตรงนี้เก้าอี้ตรงนี้มาเลยจ้ะหนู นั่งตรงนี้นะคุณคาวบอยมาเลยค่ะ บอกเลยว่าอีนางนี่นะรายที่สองแน่นอนที่จะได้ไปกินชาบูกับย่านะ ชาบูแบบผักรวนนะจ๊ะเนื่องจากว่าช่วงนี้หมูแพงนะต้องเข้าใจ นั่นปะเป็นนี่บ่นอยากกินเนื้อโอ้ยช่วงนี้กินผู้ชายนี่ยังไม่อิ่มพออีกนะ ไม่เห็นใครปั่นเลยอ๋อมันหิวกันนี่หว่าลืมวะ เออ อ่ะให้หัวขึ้นแล้วทุกคนมันอยู่ไหนกัน มันอยู่ไหนกัน อ้าวโอ้โหมาแล้วมาคู่เลยเหรอโอ้โหมาขนาดนี้ดักเพื่อนเวอร์อีกนางหนึ่งไม่ไปปั่นเหรอจ๊ะอีนางเดินออกมาแล้วโอ้ยอ้าวอันนี้ตัวปลอมนี่หว่าโอ้ my god ไม่ใช่ตัวปลอมอันนี้ตัวจริงตัวปลอมอยู่นี่มาค่ะใส่กระจกไปแล้วซึบโอ้ย ไม่โดนหอยโอ้ my god มาค่ะตรงนี้ อะไรเวิร์มพับมาเนี่ย ทำไมเหรอย่ามีบลิงนะจ๊ะ โอ๊ยแต่ย่ากดบลิงไม่ติดหอยโอ้ my god มันจะฆ่าไม่ไม้ตรงเนี้ย เมื่อกี้ย่ากดบลิงไม่ติดเสียดายจัง โอ้ my god โอ้ยมันจุกมันจุกอีนางนี่เอาว่ะอีนางนี่เอาอีนางนี่มันเอาโอ้ไม่นะโอ้ยบิงไกลเกินอีนี่นาง นางนางร้าย นางร้ายมากบอกเลยว่านางร้ายมาก โอ้ยไม่โดนนะโอ้ยไปก็ได้ย่าจัดการเองร่างเงาของย่านี่มัน หนึ่งไม่แม่นนะต้องขออภัย ฝึกอยู่เอ้ยโอ้ยดักไม้ไม่ได้นางนี่จะเอายังไงฮะ โดดไหมอ้าวโดดแล้วโดดอย่างนี้บอกเลยว่าไม่รอดฝีมือย่าแน่นอนเลิศค่ะตุยเลยหนึ่ง มา หยิบนางขึ้นมาเข้าหนูเข้าบอยมาเลยจ้า มากินชาบูกับย่านะจ๊ะตรงนี้ เอามานั่งตรงนี้นะจ๊ะทุกคนเนื่องจากว่ามันตายแล้วเนาะเมื่อกี้เขาช่วยกันเลยเฟสนะเลิศ หูยังขึ้นอยู่ หูยังขึ้นอยู่นะ อยู่ไหนเอ่ย เอ้ยตรงนี้เจอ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 แล้วฟึงสกระจกวารีเออโดนไปเลยหนึ่งยานี่คือไม่หนีด้วยนะหรือว่าไม่เห็นหรือยังไงงง อี ไม่โดนอ่ะ อี ไม่โดนอีกแล้วมากูมาเองค่ะโอ้ยแต่ละมันพับไม้พังมีก่อนเกะกะซะเกินไม้เนี่ย ไม่ก็ฝนเริ่มตกแล้วโอ้ ไม่ก็ไม่โดน <laughs> ดักไม้ใครไม่โดนเลยอ่ะ นี่ โอ้โหอีนางนี่โดดเก่งโดดเก่งมากบ้านโดดเนี่ยย่างเหรอลูก โดดตรงนี้กับย่าอย่างนั้นเหรอย่ามีกระจกวารี แต่ตีไม่โดนอันนี้อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง โอ้ my god โอ้ my god อ่ะอยากไปเองก็ได้มา โอ้ยใช้กระจกตีไม่โดนเลยเรา แย่มากมาค่ะอีนางนี่มาเอาอะไร มาเอาอะไรโดดไหมโดดไหมอ่ะโดดแล้วอย่างนี้ก็โดนสิคะเออก็ต้องอย่างนี้สิบอกเลยว่าเดือดมากนะคะทุกคน มาหยิบมันขึ้นมาก่อนที่ฝนจะตกหนักมากกว่านี้ <laughs> รีบๆรีบๆกลับไปกินชาบูกับย่ามาค่ะตรงนี้ อีด่านพวกนี้งงนะ ย่าทำชาบูไม่อร่อยตรงไหนทำไมถึงไม่มากินกันฮะหูขึ้นนะตรงนี้เพราะเมื่อกี้สาวน้อยมาปั่นเสร็จตรงนี้เว้ยแล้วมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะตอนฉันเล่นเนี่ยก็คือไม่เห็นเนาะแต่อันนี้ฉันบันทึกย้อนหลังมานะทุกคน เออแล้วก็เลยเห็นว่านางแอบซ่อนอยู่ตรงนั้น <laughs> แต่ตอนเล่นไม่เห็นไงเออมันแบบมันไม่เห็นออร่าอะไรแบบนี้เนาะบวกกับฉันตาถั่วด้วยแหละก็เลยไม่ค่อยเห็น อยู่ไหนเอ่ยออกมาเร็วลูกนี่เจอแล้วนางสาวน้อย ยังไงวางไหมวางใบภาษีกูตีก่อนเลยจะได้ตีเบิ้ลตีเบิ้ลยายาเออ <laughs> มันก็ต้องอย่างนี้สิคะฉันบอกเลยนะใครที่เรียกสาวน้อยมาช่วยเพื่อนอ่ะอย่าวางในใบภาษีอ่ะเดี๋ยวจะโดนตีเบิ้ลอย่างนี้ <laughs> นั่นจ้ะทุกคนบอกเลยว่าตุยเย่นะจ๊ะกลับมากินชาบูกับย่าที่คฤหาสน์นะจ๊ะทั้งสี่คนเลยมาค่ะอุ้ยเลิศมากตรงนี้ชนะเก็บสี่ไปเลยจ้ะสวยๆง่ายมากเลยนะเครื่องคือเหลือสี่เครื่องในหลุมยังไม่เกิดเลยหอย เออก็เป็นไงกันบ้างจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ฉันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
หืม